ก็ทีนี้ก็ได้ขอบคุณแล้วก็ใช้ว่าได้เห็นกัน
ใช่
แต่ทีนี้มีคนหนึ่งครับที่พยายามจะ ใช้คำว่ากวักเรียกทรัพย์ให้แก่อลิส
เชิญค่ะเชิญและถ้าเป็นของมือถือเจ้านั้นเรียกว่ายอมพับซะดีๆแต่อันนี้คือ
ซึ่งเนี่ย ยอมยอม
ยอมมาถ่ายซะดีๆยอมเปย์ซะดีๆเยี่ยมโกะครับ
ยอมเป คือพี่แอมโกะเนี่ยคือแบบพอมองเห็นแขกซึ่งจริงๆผมว่าสายตามองมาที่เราเขารีบ
สายตามองเราสองคนนี่แหละ
เขารีบเดินมาเขารีบเดินมาแล้วก็ผายมือไปที่ช่องของแอมโกะ
คือต้องบอกว่าของผมอะถ้าเจอพี่แอมก็อ่ะพี่แอมสวัสดีครับก็สวัสดีปกติ มามะ มามะ
แล้ว
ยอมเปย์ซะดีๆ
แล้วทีเนี้ยมันมีจังหวะหนึ่งที่พี่หันไป แอมโกะกำลังกวักเรียกคนอยู่
เฮ้ย
ตัวดีดประจำ
เฮ้ย
ตัวดีดประจำวงแล้วเรือแล้วคงจะถ้าใครติดตาม TikTok ของพี่แอมโกะก็รู้ครับ ดาวติ๊กสายไอดอลที่เป็นดาว TikTok ครับ
เธอคือ King of TikToker ของอลิสณตอนนี้
ครับผม
แล้วก็ยิงก็ต้องอยู่ตั้งแต่สมัยพี่แกอยู่พีชยูด้วย
ครับผม